โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนก็กำลังฟัง podcast อยู่นะคะ จากช่อง Happy Fahsai นะคะ ในวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเทคนิคการเรียนและก็เทคนิคการสอบนะคะ ว่าเราเนี่ยมีเทคนิคอะไรบ้างที่จะมาแบ่งปันนะคะ คือสำหรับยุคนี้นะคะ มันเป็นยุค ของการเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะ เพราะว่า มันมีเหตุที่จะ ทำให้เราเนี่ยนะคะต้องเรียนออนไลน์ก็คือโรคไวรัสนะคะที่มันกำลังระบาดอยู่ณตอนนี้ใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะการเรียนของเราเนี่ยอาจจะไม่เต็มประสิทธิภาพมากพอนะคะ ดังนั้นเราก็เลยจะต้องมีเทคนิคนะคะ ที่ช่วยให้เราเนี่ยเข้าใจมากขึ้นจำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้จะนำเทคนิคเหล่านี้นะคะมาฝากกันนะคะ โอเค เรามาเริ่มจากเทคนิคการเรียนนะคะ สำหรับเทคนิคการเรียนนะคะมีประมาณ2เทคนิคด้วยกันนะคะ เทคนิคแรกนะคะ คือการที่เราเนี่ยนะคะไปศึกษาข้อมูล ไปศึกษาในเรื่องก่อนที่ครูเขาจะสอนในห้องนะคะ ว่าเรื่องต่อไปเนี่ยเราจะเรียนอะไรแล้วเราไปลองทำโจทย์ลองดูคร่าวๆนะคะ อันนี้คือเทคนิคแรกนะคะ ส่วนเทคนิคที่2นะคะ คือ อย่างวิชาคณิตศาสตร์ใช่ไหมคะ บางครั้งเนี่ยเราไม่เก่งคณิตศาสตร์เราทำไม่เป็นเพราะว่าบางครั้งครูเขาอธิบายแล้วเรายังไม่เข้าใจ เพราะว่ามันไม่เหมือนกับเวลาที่ครูเขาสอน แบบอยู่ในห้องอะแล้วก็มีกระดานเขียนอะไรแบบเนี้ยนะคะ บางครั้งเราไม่เข้าใจ นะคะ ดังนั้นเราเนี่ยจะต้องหาตัวช่วยค่ะ ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าคณิตศาสตร์แบบง่ายๆไม่ต้องปรึกษาเพื่อนไม่ต้องถามใครเลยโหลดแอปมาสแกนจบ แล้วก็รอคำตอบเสร็จเลยอะไรแบบเนี้ย ซึ่งบอกเลยนะคะว่าวิธีเนี้ยเป็นวิธีที่ผิดนะคะ เพราะว่า เราเนี่ยจะไม่ได้อะไรเลยนะ คือเรายังไงล่ะ เหมือนเราจะได้แต่คำตอบอะเรา ความเข้าใจเราจะไม่ได้เลยนะคะ ซึ่ง เราเนี่ยกำลังใช้ แอปพลิเคชันที่ผิดก็คือใช้ไม่เป็นนั่นแหละสำหรับวิธีการใช้ใช้ยังไงให้ถูกต้องใช้ยังไงให้ใช้เป็น วิธีการคือลองทำโจทย์ข้อนั้นซะก่อนทำเสร็จแล้วค่อยสแกนค่อยถ่ายแล้วให้แอปมันคำนวณนะคะ ลองทำก่อนแล้วค่อยถ่ายมันเป็นเหมือนการเช็คคำตอบอะค่ะ หลังจากนั้นเสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็เช็คดูว่าคำตอบเท่ากันไหมถ้าเท่ากันนั่นหมายความว่าโอเคเราทำถูกแล้วก็ผ่านเข้าไปได้เลยนะคะโดยที่วิธีการอะไรแบบเนี้ยเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องดูในแอปเลยด้วยซ้ำเพราะว่าคำตอบเรามันถูกแล้วเนื่องจากว่าอะไรคณิตศาสตร์เนี่ยมีหลายวิธีมากนะคะแต่ว่ามีคำตอบแค่หนึ่งเดียวนะคะ แล้วต่อไปนะคะ แต่ว่า บางคนเนี่ย นะคะอ๋อลืมบอกไปว่า แอปพลิเคชันพวกนี้นะคะใช้ได้เป็น กับโจทย์บางข้อนะคะโจทย์บางข้อก็ใช้ไม่ได้นะคะเพราะว่าฟ้าเนี่ยเคยทดลองมาแล้วนะคะต่อไปเนี่ยนะคะจะเป็นเทคนิคก่อนสอบนะคะเทคนิคก่อนสอบเนี่ยทำยังไงสำหรับเทคนิคก่อนสอบนะคะก็คือเราจะต้องไปวางแผนนะคะว่าเราจะเริ่มอ่านวิชาไหนดีสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะเริ่มอ่านจากวิชาไหนนะคะ เอากระดาษมา1แผ่นปากกาด้วยนะคะสัก1ด้ามนะคะ เสร็จแล้ว มองไปที่ตารางเรียนค่ะ มีวิชากี่วิชา list มันลงมานะคะ เสร็จแล้วเราพิจารณาค่ะว่า วิชาไหนที่มันได้เรียนหนึ่งคาบ หนึ่งคาบอะมีหนึ่งครั้งในสัปดาห์เดียว นะคะ แล้วถ้ามันยิ่งอยู่ในตารางเรียนที่เป็นวันจันทร์หรือวันอังคารให้เราอ่านวิชาเหล่านั้นก่อนนะคะ อย่างเช่นวิชาประวัติศาสตร์นะคะ มีเรียนวันจันทร์และที่เหลือเนี่ยไม่มีเรียนประวัติศาสตร์อีกเลยได้หมายความว่าโอเค ประวัติศาสตร์ต้องสอบวันจันทร์แน่ๆเพราะมันมีแค่คาบเดียว ถ้าไม่สอบคาบนี้จะไปสอบคาบไหนอะไรแบบเนี้ยนะคะ แต่ถ้าอย่างคณิตศาสตร์โอเควันจันทร์สมมุตินะวันจันทร์มีวันพุธก็มีอย่างมาก ถ้าไม่สอบวันจันทร์ก็สอบวันพุธก็วันอ่านวันแบบเลิกเรียนจันทร์เลิกเรียนอังคารอะไรแบบเนี้ยก็ยังอ่านได้อะไรแบบเนี้ยค่ะ เราจะต้องพิจารณานะคะว่าวิชาไหนเนี่ยมันมาก่อนมาหลัง และวิชาไหนเนี่ยหน่วยกิตเยอะหน่วยกิตน้อยนะคะ คือพิจารณาความสำคัญมันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าทางที่ดีนะคะ ควรถามครูผู้สอนนะว่าครูผู้สอนเนี่ยนะคะจะออกเนื้อหาเรื่องไหน เราจะได้ เน้นย้ำเนื้อหาเรื่องนั้นนะคะ ส่วนสมองที่เหลือของเราเนี่ยจะต้องไม่ต้องไปจำเนื้อหาที่ครูเขาไม่ออกนะคะ เพราะว่าเราจะต้องจำวิชาอื่นด้วยนะคะ ไม่ได้มีแค่วิชาคณิตศาสตร์วิชาเดียวนะคะ มีอีกหลากหลายวิชาที่เราจะต้องจำนะคะ ดังนั้นเราควรจำเฉพาะ เนื้อหาที่ครูเขาจะมาสอบนะคะสำหรับการจำจำไง ต้องจำแบบเป็นเทคนิคค่ะ ต้องหาเทคนิคการจำให้ตัวเอง ถ้าคิดให้ตัวเองไม่ได้ ก็ต้อง search อินเทอร์เน็ตนะคะ ให้ตัวเองจำได้ เพราะว่าเราจะจำเป็นเนื้อหาอย่างเดียวมันจำไม่ได้ เราอาจจะจำเป็นภาพจำเป็นข้อความจำเป็นเพลงอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ โอเคนะคะ และนี่นะคะก็เป็นเทคนิคการเรียนและก็เทคนิคก่อนสอบนะคะสำหรับใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ทุกคนนะคะสามารถนำความรู้นะคะ หรือ นำข้อมูลนี้นะคะ ที่ได้จากฟ้าเนี่ยเอาไปประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ โอเคนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย